สวัสดีครับคลิปนี้จะมาให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธง ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่1มิถุนายน 2568 จากสนามมวยช่อง7สีถ่ายทอดสดทางช่อง7 HD ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป สำหรับมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ คู่เปิดหัวรายการศรทนงรถสวยจ่าเจต พบกับจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ จะชกกันในพิกัด106 ปอนด์ คู่ที่2ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิง พบกับฉลามเพชร ส.ราชภูมิจะชกกันในพิกัด125 ปอนด์ คู่ที่3เป็นรองคู่เอก ทศกัณฐ์ช้างนครศรี พบกับจอมโหด JP Power จะชกกันในพิกัด120 ปอนด์ คู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นมวยคู่ล้างตา สิทธิศักดิ์ สิงห์มาวิน พบกับสิงห์ส.โชคมีชัย จะชกกันในพิกัด127 ปอนด์ พักยก 2-4 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ @PY24 เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย @PY24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูคู่เปิดหัวรายการ ศรทนงรถสวยจ่าเจต พบกับจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิ จะชกกันในพิกัด106 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงศรทนงรถสวยจ่าเจต นักชกวัย15 ปีจากนครราชสีมา สูง160 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ51 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า70 ไฟต์ เป็นมวยซ้าย ฝีมืออาวุธครบเครื่องเป็นมวยจังหวะ2ประเภทดึงบังตั้งโต้ เตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทง อาวุธหลากหลายออกได้รวดเร็ว หลักเหลี่ยมสมองมวย IQ ดี ซ้อมที่ค่ายมวยทีเคยุทธนาจังหวัดนครราชสีมา สถิติการชก5ไฟต์ล่าสุด ชนะ2แพ้2ไม่มีการตัดสิน1ไฟต์3ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนเพชรเมืองทองส.พงษ์อมรที่เวทีมวยช่อง7สี โดนไล่ลงในยก4ชกกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาส ไม่มีการตัดสิน ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรน้ำทิพย์ปังหมัดคลองตัน ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่30มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน จิรวัฒน์ ส.ราชภูมินักชกวัย17ปีจากสุรินทร์ สูง160เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ50กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า40ไฟต์ เป็นมวยขวามวยเข่าแข็งแรงอาวุธครบเครื่อง ประเภทขยันเดินขยันเปิดเกมเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง สถิติ5ไฟต์ล่าสุดเสมอ1ชนะ2แพ้2 3ไฟต์สุดท้าย ชนะคะแนนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันศึกมวยไทยเกียรติเพชร ชกแก้มือแพ้คะแนนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกัน ที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยก3ให้กับยอดกันช้างนครศรี ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่8มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นไฟแตกหักภาคที่ 3 ชกกันมา 2 ไฟ ครั้งแรกเสมอกันมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งที่ 2 เป็นทางด้านของจิรวัฒน์ที่เอาชนะมาได้ ไฟล่าสุดชกกันในพิกัด 103 ปอนด์ ไฟนี้แก้มือเป็นไฟที่ 3 ไฟแตกหัก จะชกกันในพิกัด 106 ปอนด์ คู่นี้มวยซ้ายกับขวาศรทนงประเภทฝีมือมวยซ้าย อาวุธครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักแทง หลักเหลี่ยมสมองมวยดี เก๋าเกม ในขณะที่จิรวัฒน์ก็เป็นเข่าแข็งแรง อาวุธครบเครื่อง ประเภทขยันเดินขยันเปิดเกม เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนอกได้ในดี เป็นมวยเคยชนะมา ไฟล่าสุดปล่อยเวทขึ้นไปชกที่ 106 ปอนด์ แพ้น็อกให้กับยอดกันช้างนครศรี คู่นี้ฝีมือกับเข่า ฝีมือหลักเหลี่ยมอยู่ที่ศรทนง ประเภทมวยเข่าแข็งแรงอยู่ที่จิรวัฒน์ ชอบไปที่ศรทนงรถสวยจ่าเจ จังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายกว่า ได้เปรียบมวยทางซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักถีบดักแทง หลักเหลี่ยมสมองมวยดูดีกว่า ได้เปรียบเวทน้ำหนักแรงปะทะ ช่วงหลังศรทนงจะชกที่เวท 106-107 ปอนด์ ซึ่งเป็นเวทธรรมชาติของศรทนง รูปร่างช่วงชกก็ดูได้เปรียบ ส่วนจิรวัฒน์ล่าสุดปล่อยเวทขึ้นไปชกกับยอดกัน ก็แพ้น็อกแพ้เวทแรงปะทะแพ้กระดูกมวยของยอดกัน ชอบศรทนงรถสวยจ่าเจ ซ้ายจัดจ้านฝีมือดูดีกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ไฟนี้ศรทนงรถสวยจ่าเจ จะเอาชนะจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิแก้มือไปได้ คู่ที่2ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิง พบกับฉลามเพชร ส.ราชภูมิ จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิง วัย 19 ปีจากจังหวัดสงขลา สูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 70 ไฟต์ ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร สถิติ 5 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 1 ชกโชว์ 1 ไฟต์ 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนขุนโด่งสอแสนรักที่ช่องเจ็ดสี ชกโชว์กับฉลามเพชรปอปลื้มยิม คู่ชกในวันนี้ที่สยามพารากอนไฟต์นี้ไม่มีการตัดสิน ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนฮาดิสสจิตสนองชาติที่สนามมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ฉัตรชัยน้อยเป็นมวยฝีมือมวยขวา รูปร่างสูงยาวประเภทเตะขวาต่อยขวา ดักเตะดักแทงวงในก็มีขวางหน้าไล่แขนดันแทง หมัดศอกออกได้ดีออกได้คมอาวุธหลากหลาย เก๋าเกม ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน ฉลามเพชร ส.ราชภูมิ หรือว่าฉลามเพชรปอปลื้มยิม นักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดหนองคาย สูง 171 เซนติเมตร ฉลามเพชรเป็นมวยเข่าแข็งแรง ประเภทเปิดเกมเตะนำปล้ำตาม คว้าคอล็อกรัดมัดตี เข่าในเหนียวแน่นกล้าแลกกล้าบวก อาวุธหนักแรง ซ้อมที่ค่ายมวยส.ราชภูมิ สถิติการชก 5 ไฟต์ ชนะ 3 แพ้ 1 ชกโชว์ 1 ไฟต์ 3 ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 5 เพชรทวีเทพภาคินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชกโชว์กับฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงคู่ชกในวันนี้ที่สยามพารากอนไฟนี้ไม่มีการตัดสิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนสิงห์สำโรงสิทธินายกอนง ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เคยชกกันมา1ไฟ ที่สยามพารากอนเป็นการชกโชว์แบบไม่มีการตัดสิน วันนี้ก็มีโอกาสชกกันจริงเจ็บจริงมีการตัดสิน จะชกกันในพิกัด 125 ปอนด์ คู่นี้สดเจอสดเป็นมวยคนละทรงคนละทาง มวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายเก่าเกม อยู่ที่ฉัตรชัยน้อย ในขณะที่ฉลามเพชรเป็นมวยเข่าดุดัน ประเภทเดินเปิดเกมเข่าในแข็งแกร่ง แข็งแรง นอกได้ในดีกล้าแลกกล้าบวก คู่นี้ก็วัดกันที่นอกกับในฝีมือนี่อยู่ที่ฉัตรชัยน้อย ประเภทมวยเข่าแข็งแรงอยู่ที่ฉลามเพชร ชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องต้นๆจะออกนำไปก่อน ประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะพับเตะขา หลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกม เป็นมวยผู้จัดหน้าสื่อบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีดีกว่า เป็นนักมวยรุ่นน้องแต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยในเวทีเมืองกรุงดีกว่า ซึ่งฉลามเพชรต้องไปลุ้นเข่าในช่วงท้ายๆ ชอบฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิง ไฟนี้จะเอาชนะฉลามเพชร ส.ราชภูมิไปได้ คู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกของรายการ ทศกัณฐ์ช้างนครศรีพบกับจอมโหด JP Power จะชกกันในพิกัด 120 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงทศกัณฐ์ช้างนครศรี นักชกวัย 24 ปีจากนครศรีธรรมราช สูง 166 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกม คว้าคอล็อกคอเตะนำปล้ำตี ขวางหน้าดันแทงเตะต่อยแรง ประเภทฝีมือได้เข่าได้เก่าเกม เดินได้ถอยเป็น ซ้อมที่ค่ายมวยส.ภูมิพัฒน์ จังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติที่ชกไว้ 5 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ ที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้คะแนนเพชร1เพชรมวยไทยยิม ที่เวทีมวยไทยช่อง7สี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรฤทธิ์แอสันป่าตอง ศึกสอเดชพันธ์ที่จังหวัดสตูลเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินจอมโหด JP Power นักชกวัย 20 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ สูง 166 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่อง เป็นมวยบู๊เดินเปิดเกมประเภทเตะขาต่อยหมัด ฟันศอกอาวุธหนักแรง ในก็มีคว้าคอล็อกคอปล้ำรัดมัดตีเข่าในแข็งแกร่ง เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวย วรุชา สถิติการชก 5 ไฟต์ชนะ 4 แพ้ 1 เป็นมวยฟอร์มสดแรงขึ้นมา 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิตพงศ์ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนไกรทองพิยูผ้าใบที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้เข่าเจอเข่า ทศกัณฐ์เป็นมวยรุ่นพี่เป็นมวยเข่าแข็งแรง ประเภทต้นๆไม่ออกอาวุธมักจะมาเร่งยก 4 ยก 5 เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแต่ว่าช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ดี ไฟต์นี้ปล่อยเวทขึ้นสำหรับทศกัณฐ์ ในขณะที่จอมโหดเป็นมวยฟอร์มสดกำลังห้าวได้ใจ 4 ไฟต์หลังชนะรวด เป็นมวยอาวุธหนักแรงประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอก เข่าในเหนียวแน่นร่างกายดีนอกได้ในดี เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง สดบทเก๋าสำหรับมวยคู่นี้ ชอบไปที่นักมวยรุ่นน้องจอมโหด JP Power ดูว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดีกว่าวงนอกก็มีลูกหนักลูกแรง ประเภทเตะขาต่อยระยะประชิดมีศอกที่ถือว่าอันตรายมาก วงในแข็งแกร่งแข็งแรงเบียดไปเบียดมา ดูว่าสภาพร่างกายการยืนระยะท้ายๆ ดูดีกว่า ส่วนทศกัณฐ์เป็นมวยที่ชกทรงถอยต้นๆออกอาวุธน้อย สภาพร่างกายไฟนี้ดูเป็นรอง ชอบจอมโหดสดกว่าร่างกายแกร่งทั่วแผ่น สู้เกมยาวการยืนระยะดีกว่า ไฟนี้จอมโหด JP Power จะเอาชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปได้ มวยพักยกระบบอัตโนมัติ @PY24 เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย @PY24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูมวยคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นคู่มวยแก้มือล้างตา สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบกับสิงห์สอโชคมีชัย จะชกกันในพิกัด 127 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน นักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดสงขลา สูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 70 ไฟต์ ซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน สถิติการชก 5 ไฟต์ ชนะ 4 แพ้ 1 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนเจนเชิงพุ่มพันธ์ม่วงศึกมวยไทยเกียรติเพชร แพ้คะแนนเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนสิงห์สอโชคมีชัยคู่ชกในวันนี้ ศึกรวมใจชาวสุราษฎร์เมื่อวันที่ 29 เดือนเมษายนที่ผ่านมา สิทธิศักดิ์เป็นมวยเข่าดุดันประเภทเปิดเกม คว้าคอล็อกรัดมัดตีเข่าในแข็งแกร่ง เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินสิงห์สอโชคมีชัย นักชกวัย 21 ปีจากสุราษฎร์ธานี สูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 80 ไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวา ประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทง เป็นมวยขวาแต่ซ้ายหน้าออกได้แม่น หมัดสวนศอกสวนอันตราย ซ้อมที่ค่ายมวยส.โชคมีชัย สถิติการชก 5 ไฟต์ชนะ 1 แพ้ 4 ไฟต์ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนฉมวกเพชรแอสันป่าตองที่เวทีมวยช่อง7สี แพ้คะแนนสมิงแดงวันของโอม WK ที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินคู่ชกในวันนี้ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา มวยคู่นี้เป็นคู่มือแก้มือล้างตาคาใจ ล่าสุดก็ชกกันไว้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไฟต์นั้นชกกัน 4 ยกเป็นทางด้านของสิงห์ที่ออกอาวุธได้ดีกว่า พอท้ายๆในยกที่ 5 เป็นทางด้านของสิทธิศักดิ์ที่ออกมาเดินเบียดเดินบทพลิกเอาชนะมาได้แบบสนุก เป็นการชนะคาบ้านสิงห์ ไฟต์นี้ทีมงานเกียรติเพชรจัดให้ล้างตาอีกครั้งที่เวทีมวยช่อง7สี คู่นี้วัดกันที่นอกกับใน ฝีมือกับเข่า สิทธิศักดิ์ประเภทมวยเข่าแข็งแรงมีลูกเดินลูกขยัน ธาตุมวยดีจิตใจสู้เกินร้อย ในขณะที่สิงห์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ประเภทตั้งรับจับทางหลักเหลี่ยมฝีมือดี แต่ท้ายๆการยืนระยะไม่ค่อยดี ร่างกายดูเป็นรอง ชอบสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน ต้นๆอาจจะช้าแต่ว่าพอท้ายๆเบียดไปเบียดมา เข่าในดีกว่ามีลูกเดินลูกขยันดีหัวจิตหัวใจดีกว่า บรรยากาศเสียงเชียร์สิงห์มาวินที่เวทีช่อง7สี เกมเบียดเบียดดูว่าแพ้ยากมาก ส่วนสิงห์ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ดี 4 ไฟต์หลังแพ้รวด ชอบสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน ไฟต์นี้จะเอาชนะสิงห์ศักดิ์โชคมีชัย ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งสำหรับคู่เอกของรายการศึกมวยไทย7สี มาสรุปอีกครั้งคู่ที่1ชอบศรทนงรถสวยจ่าเจซ้ายจัดจ้านอาวุธหลากหลายกว่า เก๋าเกมได้เปรียบเวทน้ำหนักแรงปะทะ ไฟต์นี้จะเอาชนะจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิแก้มือไปได้ คู่ที่2ชอบฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิง ฝีมือมวยดีกว่าอาวุธครบเครื่อง กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ไฟต์นี้จะเอาชนะฉลามเพชร ส.ราชภูมิไปได้ คู่ที่3ชอบจอมโหด JP Power ฟอร์มสดกว่าร่างกายดีกว่า ไฟต์นี้จะเอาชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปได้ คู่ที่4คู่เอกนำรายการ ชอบสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน ต้นๆจะดูอืดๆแต่ว่าท้ายๆมีลูกเดินมีลูกขยันเปิดเกม น่าเสือดี ไฟต์นี้สิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน จะเอาชนะสิงห์ส.โชคมีชัยย้ำแค้นไปได้อีกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวย พร้อมวิเคราะห์ฟันธงศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ 1 มิถุนายน 2568 สดทางช่อง 7 HD ช่อง 35 สดเวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป คู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง พบกันใหม่คลิปหน้าเรทไม้แรกศึกมวยไทย7สี ในวันศุกร์นี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกา ขอบคุณที่ติดตามเพจบันเทิงมวยไทยและช่อง Buzz Station สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เสียงระฆังดังขึ้นเปิดฉากศึกใหญ่นักสู้พร้อมใจไม่ถอยไม่มีมาเท้าเข้าศอกฟาดฟันกันทีศึกนี้ที่ลุกเป็นไฟมวยไทยเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณที่ฉีกทุกความมันมวยไทยเจ็ดสี ศักดิ์ศรีต้องแลกด้วยเลือดและเหงื่อ คนจริง เท่านั้นจึงยืนอยู่ได้ ตีกันตัวแตกหน้าแหกอีกแล้วเธอ